นางวันนีสุขเจริญ
ขอประกาศเจตจำนงว่า จะประพฤติปฏิบัติตน ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ไม่กระทำการทุจริต จะยึดมั่นในความยุติธรรม ยึดถือประโยชน์ส่วนรวม มากกว่าประโยชน์ส่วนตน จะปกป้องเทิดทูนสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และเจริญรอยตามเบื้องยุคลบาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ด้วยจิตอาสา พร้อมทำความดีด้วยหัวใจ
คลังพัสดุการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขากบินทร์บุรี จะตั้งอยู่พื้นที่เลขที่ 66 หมู่ 8 ตำบลกบินทร์บุรี อำเภอกบินทร์ จังหวัดปราจีน อยู่ภายใต้การบริหารจัดการของนายบัณฑิตปานท้วม ผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขากบินทร์บุรี คลังพัสดุกบินทร์มีพื้นที่ทั้งหมด 52 ไร่ พื้นที่ใช้สอย 25 ไร่ ดูแลด้านพัสดุทั้งหมด 3 การไฟฟ้า ได้แก่ การไฟฟ้ากบินทร์ การไฟฟ้านาดี และการไฟฟ้าวังตะเคียน กินพื้นที่ทั้งหมด 2,477 ตารางกิโลเมตร 21 ตำบล 256 หมู่บ้าน 7 สถานี และ 6 นิคมอุตสาหกรรม มีจำนวนผู้ใช้ไฟทั้งหมด 71,772 ราย รายได้ค่าใช้ไฟประมาณ 351 ล้านบาท คลังพัสดุกบินทร์บุรี มีบุคลากรภายในแผนกทั้งหมด 9 คน นำทีมการบริหารจัดการโดยนางวันนีสุขเจริญ หัวหน้าแผนก มีผู้ช่วยพัสดุจำนวน 2 คน พนักงานพัสดุ 1 คน และนักพัสดุ 1 คน มีผู้ปฏิบัติงานภายในแผนก 2 คน แม่บ้าน 1 คน และพขล1คน โดยคลังพัสดุกบินทร์บุรี มีเกณฑ์การดำเนินงานภายใต้มาตรฐานคลังดีเด่นทั้งหมด 9 ด้าน เกณฑ์ที่ 1 ความสำเร็จในการพัฒนาสำนักงาน คลังพัสดุกบินทร์ใช้หลัก 7 สมาเป็นมาตรฐานในการพัฒนาแผนก ในด้านของการสะสาง แยกของใช้ส่วนตัวออกจากของสำนักงานอย่างชัดเจน มีป้ายบ่งชี้ที่ถูกต้องและทันสมัย ด้านของความสะดวก มีการจัดเก็บพัสดุที่เป็นหมวดหมู่ หยิบใช้ง่าย และนำกลับมาใช้เก็บที่เดิม ในด้านของความสะอาด มีการแบ่งพื้นที่ความรับผิดชอบอย่างชัดเจน มีการจัด Big Cleaning Day มากกว่า 2 ครั้งต่อปี เพื่อความสะอาดอยู่ตลอดเวลา สุขลักษณะรักษาระเบียบความสะอาดของคลังพัสดุ มีป้ายสัญลักษณ์ครอบคลุมทั่วทุกทั้งพื้นที่ มีการคัดแยกขยะที่จริงจัง การสร้างนิสัยมีแผนผังสำนักงานคลังพัสดุที่ถูกต้อง มีการมอบหมายความรับผิดชอบ การดูแลสถานที่และความเรียบร้อย ในด้านของความสวยงามคลังพัสดุกบินทร์มีสีตัวอาคารที่ตรงตามมาตรฐานของกฟผ.มีการดูแลการตัดหญ้าและตัดต้นไม้อย่างสม่ำเสมอ ในด้านของสิ่งแวดล้อมคลังพัสดุกบินทร์มีจุดพักคอยมากมาย พร้อมทั้งสิ่งอำนวยความสะดวกทั้งโต๊ะเก้าอี้ เครื่องดื่ม ที่ชาร์จโทรศัพท์ เกณฑ์การวางพัสดุ มีการจัดเรียงพัสดุตามงบประมาณการจัดซื้อ ให้ความสำคัญกับพัสดุแก้ไฟ มีการเติมเต็มสต็อกอยู่ตลอดเวลา มีการจัดทำรายงาน Safety Stock Location 0023 อย่างเข้มงวด ให้ผู้บริหารและส่วนที่เกี่ยวข้องทราบ มีการจัดเรียงพัสดุตามหลักเกณฑ์ โดยมีระบบการจัดวางตามหลักเกณฑ์ของพัสดุและกิจกรรมของการไฟฟ้าอย่างถูกต้อง ในด้านของระบบงานและการควบคุมงาน มีการบริหารจัดการพัสดุในด้านของการรับ เก็บ จ่าย ด้วยระบบ First in First out มีการติดตามพัสดุไม่เคลื่อนไหว เคลื่อนไหวช้า รวมไปถึงล้าสมัยอย่างสม่ำเสมอ เกณฑ์ที่ 4 ด้านความปลอดภัย คลังพัสดุกบินทร์ให้ความสำคัญกับความปลอดภัยมาเป็นอันดับหนึ่ง มีการแจ้งเวียนนโยบายด้านความปลอดภัยให้พนักงานทราบ มีการตรวจตราถังดับเพลิงอย่างสม่ำเสมอ ติดตั้งไฟส่องสว่างครอบคลุมทั่วทุกทั้งพื้นที่ ในส่วนของกล้องวงจรปิดสามารถใช้งานได้ครบถ้วน ครอบคลุมทั้งพื้นที่ และสามารถสำรองไฟล์ย้อนหลังได้มากถึง 3 เดือน คลังพัสดุมีการจัดชุด PPE อย่างครบถ้วน และสนับสนุนให้พนักงานทุกคนสวมใส่ขณะปฏิบัติหน้าที่ มีระบบรักษาความปลอดภัยตรวจตราการเข้าออกของคลังพัสดุ มีเจ้าหน้าที่รปภ.รายงานแบบเรียลไทม์ เกณฑ์ที่ 5 ความคิดสร้างสรรค์ คลังพัสดุกบินทร์ให้ความสำคัญกับงานด้านนวัตกรรม เพื่อส่งเสริมและพัฒนาการทำงานได้สะดวกและรวดเร็ว คลังพัสดุกบินทร์ส่งผลงานระบบพัสดุสมาร์ทพัสเข้าร่วมประกวด และได้รับการคัดเลือกเป็นตัวแทนกฟก.1 ในงาน PEA Innovation Day มีการคิดค้นนวัตกรรมในด้านของการบริหารพัสดุ ในด้านของการกวาดความต้องการให้เพียงพออยู่ตลอดเวลา รวมไปถึงการกวาดพัสดุแก้ไฟให้ไม่ขาด มีการนำพัสดุของหน่วยงานอื่นนำมาใช้ภายในแผนกอีกด้วย เกณฑ์ที่ 6 มีการจัดทำสวนผักปลอดสารพิษ โดยทีมงานหน้าตาดี โดยให้พนักงานผลัดเวรกันเข้ามาดูแล และสามารถนำพืชพันธุ์ดังกล่าวไปประกอบอาหารได้อีกด้วย มีการส่งเสริมทำปุ๋ยหมักชีวภาพ มีการนำวัสดุชำรุดที่เหลือจากการใช้งาน มาใช้ปรับปรุงทิวทัศน์และเพิ่มมูลค่าเพิ่ม อาทิเช่น โต๊ะเก้าอี้ กรอบไม้ และอื่นๆ อีกมาก
ทีมงานคุณภาพ
มายเกณฑ์ที่ 7 การบริหารจัดการด้วยระบบ Modern Warehouse คลังพัสดุกบินทร์ให้ความสำคัญกับนโยบาย Digital Utility ในการใช้เทคโนโลยีเพื่อมาปรับปรุงกระบวนการทำงานให้ดียิ่งขึ้น โดยคลังพัสดุกบินทร์มีการใช้งานระบบ Modern Warehouse มากถึง 99%มีการจัดทำคู่มือในการใช้งานระบบ Modern Warehouse ของแผนก มีการแลกเปลี่ยนความรู้การสอนงานจากพี่สู่น้องและน้องแนะนำพี่ เพื่อให้การทำงานราบรื่นมากยิ่งขึ้น เกณฑ์ที่ 8 การจัดทำแผนดำเนินงานคลังพัสดุกบินทร์มีแผนการจัดทำดำเนินงานที่ชัดเจน แบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบภายในแผนก มีการรายงานผลการดำเนินงานให้ผู้บริหาร หรือส่วนที่เกี่ยวข้องทราบทุกวันผ่านระบบสารบรรณและไลน์กรุ๊ป เกณฑ์ที่ 9 งานนโยบายและกิจกรรม ให้ความสำคัญกับการมีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆ ของการไฟฟ้าอย่างเต็มที่ ทั้งในด้านของงานวิชาการ In Office GECC เป็นคณะทำงานในการประกวดการไฟฟ้าดีเด่น งานด้านนวัตกรรม และงาน CSR เพื่อสังคม รวมไปถึงกิจกรรมนันทนาการอื่นๆ ทั้งในด้านของการกีฬาสี การบริจาคโลหิต และอื่นๆ อีกมากมาย ทั้งนี้ยังจัดกิจกรรมภายในแผนก เพื่อกระชับความสัมพันธ์ แลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์ร่วมกัน
กบินทร์บุรี รู้รักสามัคคี รู้เวลา รู้หน้าที่ เอ